เฮ้ summoner ก็มา เมื่อกี้ผมติดลมนะ ผมอยากรู้ว่า ไอ้ rune status แบบแย่ๆอะถ้าหลอมอะ มันจะได้มาประมาณไหนนะครับ มันจะได้ status มาประมาณไหน มันมีเม็ดหนึ่งใช่ไหมที่ผมบอกจะทำคลิปหลอมพิเศษอะก็คือเม็ดนี้เนาะ เป็น rune ตำนาน HP แล้วก็ค่า status ที่ตีได้เนี่ยเหมือน rune ฟ้านะครับ โอเค ผมจะมาหลอมสักทีหนึ่งเนาะว่ามันจะได้มาในรูปแบบไหนเนาะ มา ทีเดียวพอ จบ สวย <laughs> เท่าไหร่วะเนี่ย 25เหรอ ยังไงวะ แป๊บหนึ่งนะ HP เนี่ยทบหนึ่งรอบ ATK ก็ทบสองรอบ แล้วก็ cri rate นี่ครบทบรอบเดียวใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม มันทบสามรอบ อ้าว แล้วทำไม ATK มัน 8 3 24 8 4 3 2 เฮ้ย ATK ทบสามรอบ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ speed 10 เฮ้ย นี่มัน rune คาคิ ซุปเปอร์คาคิเลยนี่หว่า แปลงอะไรนะ แปลง cri damage เป็นอะไรวะเนี่ย แปลง cri damage เป็น defense หรือ HP ดีอ้อได้ defense เนาะ แปลง cri damage เป็น defense เนาะไอ้ยะ ยอดเยี่ยมว่ะ มันคิดยังไงอะ ผมไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ คือทำไมเวลาตี status กากแล้วมันออกมาสวยอะ งง โอเคก็เป็นข้อพิจารณาหนึ่งข้อนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มี rune ตำนานนะครับ ถ้าตีได้ status ต่ำจะหลอมหรือจะทิ้งอันนี้ แล้วแต่นะครับ เป็นคลิป test โอเค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับสั้นๆ <laughs> จะได้ไม่ค้างคา